ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
อี้ลู่หยานและฐานท่าหยวนกำลังพูดคุยกันอยู่ถึงเรื่องราวที่ใกล้เคียงกับชิงสุยในตอนนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเดินทางมากยังสี่มหาทวีปดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีที่จะหาข้อมูลเอาไว้ ตอนนี้ซุยเฟิงได้ชวน ชิงสุยอี้ลู่หยานฐานท่าหยวนไปยังนิกายรูปแบบอมตะเพื่อเลี้ยงฉลองแต่ก็ถูกพวกเขานั้นปฏิเสธเอาไว้สาขาที่ซุยเฟิงนั้นสังกัดอยู่เป็นสาขาที่อ่อนแอที่สุดในนิกายรูปแบบอมตะ นิกายอมตะนั้นจัดได้ว่าเป็นนิกายระดับสูงที่สังกัดในจักรวรรดิอี้ พวกเขานั้นมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามมากมาย ดังนั้นชิงสุยจึงได้ปฏิเสธคำเชิญของซุยเฟิงออกไป เพราะเขานั้นไม่ต้องการที่จะสร้างปัญหาให้กับตัวเอง ซุยเฟิงและคนอื่นๆนั้นแสดงท่าทีที่ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไร หากในตอนนี้พวกเขาสามารถดึงชิงสุยเข้ามาเป็นพวกได้ มันจะทำให้สาขาของพวกเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นได้อีกมากมายในอนาคต แต่ในตอนนั้นเองได้ปรากฏสัตว์อสูรเวหาขนาดใหญ่ข้างหน้าพวกห่างออกไป100 เมตร มันทำให้ชิงสุยและซุยเฟิงต้องหยุดการพูดคุยลง กลิ่นไอที่มันปลดปล่อยออกมานั้นแข็งแกร่งอย่างมาก มันนั้นอยู่ในระดับที่ชิงสุยนั้นไม่อาจเทียบเท่าได้ในตอนนี้ มันนั้นดูคล้ายกับนกอินทรีขนาดใหญ่ แต่ถึงอย่างไรกลิ่นไอของมันนั้นก็ยังคงห่างไกลกับสัตว์อสูรบรรพกาลอยู่หลายเท่า ถึงแม้กลิ่นไอของมันจะทำให้เขาประหลาดใจ แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกล่าวคือชายชราสองคนที่ยืนอยู่บนร่างขนาดใหญ่ของมัน ในตอนนี้ชิงสุยนั้นไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของพวกเขาถึงแม้แต่น้อย ราวกับว่าเขานั้นได้ขว้างก้อนหินลงไปในมหาสมุทรที่ไร้ก้นจนอาจหยั่งถึง ชุดของพวกเขาในตอนนี้ดูคล้ายกับผู้คนที่เฝ้าแท่นเคลื่อนย้ายในตอนแรก ชุดของเขาประดับไปด้วยสีเงินผสมกับสีฟ้าอ่อน พวกเขานั้นเป็นอาวุโสระดับสูงของนิกายรูปแบบบอมตะ ชายชราคนแรกมีผิวที่ซีดเผือก นอกจากนี้ยังมีหน้าผากที่กว้างและมันวาว ดวงตาของเขานั้นคล้ายกับคันศรที่โค้งงออยู่ตลอดเวลา คิ้วของเขามีสีขาวและยาวลงมาจนถึงบ่า ขณะชายชราอีกคนมีรูปร่างผอมและสูง เขามีจมูกที่ใหญ่และมีผมสีขาวสลับกับดำกลิ่นไอที่เขาปล่อยออกมานั้นคล้ายกับสัตว์ร้ายอย่างมาก คารวะอาวุโสขาวอาวุโสดำ ชิงสุยและคนอื่นๆคำนับชายชราทั้งสอง พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่จำเป็นต้องมากพิธี55 ชายชราผิวขาวกล่าวออกมา ในตอนนี้พวกเขากำลังมองไปรอบๆแม้ว่าพวกเขาจะยังอยู่ห่างไกลผู้พิทักษ์เทวธรรมแต่พวกเขานั้นก็แข็งแกร่งอย่างมากแต่อีกไม่นานพวกเขาก็จะสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้พิทักษ์เทวธรรมได้ในอีกไม่ช้า ในทันใดนั้นชายชราอีกคนนั้นมองไปที่ชิงสุยและกล่าวออกมาเจ้าหนุ่มในอนาคตเจ้าต้องเป็นศิษย์ของข้าการกระทำของเขาให้คนอื่นๆมองไปที่ชิงสุยด้วยความอิจฉาอย่างมาก แม้ว่าเขานั้นยังจะไม่กลายเป็นผู้พิทักษ์เทวธรรมแต่อีกไม่ช้าเขานั้นก็จะสามารถเข้าถึงระดับนั้นได้การได้เป็นศิษย์ของผู้พิทักษ์เทวธรรมนั้นถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากสำหรับคนในดินแดนแห่งนี้ อย่างไรชิงสุยไม่ได้รู้สึกดีใจเลยแม้แต่น้อยเขานั้นไม่อยากเป็นศิษย์ของใครในตอนนี้เขานั้นไม่ได้มองเห็นพวกเขาอยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อยโดยเฉพาะขายที่ถูกเรียกว่าอาวุโสดำตาแก่ดำเจ้านี่ช่างรวดเร็วรวดเร็วเสียจริงๆเขานั้นเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นเยี่ยมที่หาได้ยากยิ่งในอนาคตเขานั้นจะต้องแข็งแกร่งกว่าเจ้าอีกมากมายชายชราผิวขาวกล่าวออกมาอย่างเสียดายท่านอาวุโส เขานั้นไม่ใช่คนของนิกายของเราซุยเฟิงกล่าวออกมาเมื่อเห็นสายตาของชิงสุยซุยเฟิงเจ้ายอมรับไม่ได้หรือที่เขานั้นแข็งแกร่งกว่าเจ้าขณะที่ชายชราจ้องมาที่เขาอย่างจริงจัง ในขณะนี้ราวกับมีใบมีดนับพันพุ่งตรงเข้ามาหาเขาซุยเฟิงสั่นทอนไปด้วยความหวาดกลัวใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวและปะปนไปด้วยเม็ดเหงื่อที่มากมาย ท่านอาวุโสซุยเฟิงไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเอาล่ะเจ้าไม่ต้องพูดแล้วอาวุโสดำโบกมือและหยุดคำพูดของซุยเฟิงเอาไว้ซุยเฟิงก้าวถอยหลังไป 2-3 ก้าวและเงียบลงก่อนมองไปที่ชิงสุยด้วยสายตาขอโทษ มีผู้คนมากมายที่ต้องการเป็นศิษย์ของข้า ใครก็ตามที่ได้เป็นศิษย์ของข้าเขานั้นจะมีอนาคตที่สดใส ชายชรามองไปที่ชิงสุยและกล่าวอย่างสงบอาวุโสข้าขอถามได้หรือไม่ว่า ท่านมีความแข็งแกร่งอยู่ระดับใดกัน ถึงแม้ตอนนี้ชิงสุยจะอยู่ไกลกลับผู้พิทักษ์เทวธรรมระดับหนึ่งมากนักแต่เขาก็ไม่ต้องการให้ผู้ยังไม่สามารถเป็นผู้พิทักษ์เทวธรรมระดับหนึ่งมาเป็นอาจารย์ของเขา นอกจากนี้เขายังมีอาจารย์เช่นอีเย่เจียนเกอร์อยู่แล้ว 55 ถึงแม้ความแข็งแกร่งของข้าจะยังห่างไกลกับผู้พิทักษ์เทวธรรมระดับหนึ่งแต่ข้านั้นก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ทำไมเจ้าไม่ยอมรับข้าเป็นอาจารย์อย่างนั้นหรือชายชราผิวดำกล่าวออกมาและหัวเราะท่านสามารถทำให้เข้าเป็นผู้พิทักษ์เทวธรรมระดับ2และ3ได้หรือไม่คำถามของชิงสุยทำให้ชายชรานั้นหยุดหัวเราะลงในทันที ถึงเจ้าจะมีพรสวรรค์ที่ดีแต่ข้าก็ไม่มั่นใจว่าจะสามารถทำให้เจ้าไปถึงระดับนั้นได้แต่ข้ามหาเนนอไอจอใน100ปีข้าจะสามารถทำให้เจ้ากล่าวเป็นผู้พิทักษ์เทวธรรมระดับหนึ่งชายชรากล่าวออกมา100ปี เป็นผู้พิทักษ์เทวธรรมระดับหนึ่งชิงสุยกล่าวออกมาเบาๆเสียงของชิงสุยนั้นไม่ดังมากแต่ก็พอให้คนรอบข้าได้ยินเสียงของเขาคำพูดของเขานั้นทำให้ทุกๆคนนั้นเงียบลงในทันที ในตอนนี้แม้แต่เสียงลมที่พัดผ่านไปมาก็ยังสามารถได้ยินได้ในเวลานี้เจ้าคิดว่ามันง่ายนักหรือในการกลายเป็นผู้พิทักษ์เทวธรรมระดับหนึ่งในเวลา100ปีหากเจ้ามีความสามารถเช่นนั้นจริงๆไหนลองแสดงความสามารถของเจ้าออกมาสิชายชรากล่าวออกมาด้วยความตื่นเต้นเขานั้นไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามตอนนี้เขานั้นต้องนำตัวชิงสุยไปเป็นศิษย์ของเขาให้ได้ เดี๋ยวนี่ท่านไม่ได้ข่มเหงคนที่อ่อนแอกว่าให้แสดงความสามารถออกมาสินะ นอกจากนี้หาท่านเอาชนะข้าได้มันจะมีความหมายอะไรชิงสุยยิ้มและส่ายหน้าออกมาแม้แต่ชายชราผิวขาวก็ยังตกตะลึงท่าทางของชิงสุยนั้นสงบอย่างมากแม้แต่ผู้พิทักษ์เทวธรรมระดับหนึ่งนั้นก็ยังดูไร้ค่าในสายตาของชายหนุ่มผู้นี้ในทวีปอู่เซียตะวันตกมีผู้พิทักษ์เทวธรรมอยู่ไม่มาก การมีอยู่ของพวกเขานั้นเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง พวกเขานั้นมีอำนาจเทียบเท่ากับจักรพรรดิของดินแดนแห่งนี้ ชายชราผิวดำตะลึงอยู่พักใหญ่ไม่เคยมีใครสบประมาทเขาขนาดนี้มาก่อน หากเป็นคนอื่นๆเขาคงฆ่าคนเหล่านั้นไปแล้ว แต่นี่คือชิงสุยชายหนุ่มผู้มากไปด้วยพรสวรรค์ อาวุโสเขาเป็นเพื่อนของข้าเองท่านได้โปรดอย่างกดดันเขาได้หรือไม่ เขานั้นไม่มีเจตนาเขาร่วมกับนิกายใดจริงๆโปรดเห็นแก่หน้าข้าสักครั้งจะได้ไหม ฐานท่ายหยวนยิ้มออกมาและกล่าวกับชายทั้งสอง เมื่อเห็นว่าฐานท่ายหยวนออกมารับหน้าแทนทำให้ไฟโกรธในใจของเขาเย็นลง หากในครั้งนี้ไม่มีใครออกมาแสดงตัวออกมาและรับหน้าแทน ชายชราทั้งสองคงเสียหน้าอย่างมากเป็นแน่และเขาคงจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปอย่างง่ายๆแต่เมื่อฐานท่าหยวนที่เป็นสาวกของเทือกเขาปูโถนิกายอันดับต้นๆออกมารับหน้าแทนมันทำให้พวกเขาใจเย็นลง เมื่อเขาเป็นเพื่อนของท่านหญิงฐานท่ายเราจะปล่อยเขาไปสักครั้งก็ได้หากในอนาคตท่านมีเวลาก็มาเยี่ยมเยียนพวกเราที่นิกายรูปแบบบอมตะบ้างสิหลังจากกล่าวจบพวกเขาก็หันหน้ากลับไป และนำคนอื่นๆไปที่นิกายโดยไม่สนใจชิงสุยอีกต่อไปนี่เป็นเรื่องปกตินิกายรูปแบบบอมตะนั้นอ่อนแอกว่าเทือกเขาปูโถวอยู่หลายขุมมันทำให้พวกเขานั้นต้องเกรงใจพวกเขาอย่างมากมาย นี่เป็นสิทธิของผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่พึงมี ชิงสุยหันไปยิ้มให้กับซุยเฟิงและฐานท่ายหยวน ขอบคุณพี่ชายขอบคุณท่านหญิงฐานท่ายข้ายังไม่ทำอะไรเลยเจ้าควรขอบคุณท่านหญิงมากกว่าข้าเสียอีก ซุยเฟิงส่ายหน้าและยิ้มมันไม่ได้มากมายอะไรเลยฐานท่ายหยวนยิ้มจากเรื่องครั้งนี้ชิงสุยสามารถรู้ได้ทันทีว่าตัวตนของฐานท่ายหยวนนั้นต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน เธอต้องเป็นคนสำคัญของเทือกเขาปูโถวย่างแน่นอนหากเธอไม่ได้เป็นคนที่สำคัญขนาดนั้นอาวุโสของนิกายรูปแบบบอมตะคงจะไม่ยอมให้เธออย่างง่ายดายชิงสุยข้าต้องกลับไปที่นิกายของข้าเสียแล้ว แล้วเจ้าจะเอาอย่างไรต่อหรือจะตามท่านหญิงไปหรือจะไปที่อื่นๆซุยเฟิงกล่าวออกมาขอบคุณพี่ชายในทุกสิ่งที่ผ่านมาข้าคิดว่าข้าจะไปตามทางของข้าเอง ท่านอย่างได้กังวลไปชิงสุยยิ้มออกมาขณะที่ซุยเฟิงกำลังจับไหล่เขาอยู่หลังจากนั้นไม่นานซุยเฟิงค่อยๆบินออกไปและไปในท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ในไม่ช้าแสงที่เชื่อมต่อ5ทวีปกับ4ทวีปก็ค่อยๆจางหายไป มีอีก5 ปีข้างหน้ามันถึงจะเปิดออกอีกครั้งหนึ่ง มาเถอะข้าจะพาเจ้าไปดูรอบๆข้าจะเป็นผู้นำทางให้พวกเจ้าเอง เธอมองไปที่ชิงสุยและอี้ลู่หยานก่อนที่จะค้างไปที่มือของลู่หยาน ลำบากเจ้าแล้ว น้องหยวน อี้ลู่หยานกล่าวออกมาอย่างสุภาพ ในเมื่อข้าวคือน้องหยวนก็อย่าได้มากพิธีเลยเราไปดูที่ตรงนั้นกันดีกว่า ในขณะนั้นเองฐานท่าหยวนได้เรียกดอกบัวชำระโลกออกมา และดึงมือของลู่หยานขึ้นไปนั่งข้างๆเธอ ก่อนจะหันไปบอกกับชิงสุย อย่าได้ละสายตาจากข้าละ เมื่อเห็นท่าทางของเธอชิงสุยรู้ได้ทันทีว่าเธอนั้นไม่ต้องการให้เขาขึ้นไปบนดอกบัวชำระโลกาของเธอ ดังนั้นชิงสุยจึงเรียกมังกรไอยราเกล็ดทองคำออกมาก่อนที่จะบินตาเธอไปในตอนนี้มังกรไอยราเกล็ดทองคำมีการเปลี่ยนแปลงไปความเร็วของมันนั้นเพิ่มกว่าก่อนหน้านี้หลายเท่า มันทำให้เขานึกขึ้นมาได้ว่าในตอนนี้เคลื่อนย้ายผ่านแท่นเคลื่อนย้ายบรรพกาลรองเท้าเก้าเทวาของเขานั้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเนตรสวรรค์ รองเท้าเก้าเทวาสร้างมาจากสัตว์อสูรบรรพกาลมีความสามารถลึกลับที่ไร้สิ้นสุดเพิ่มความเร็วของผู้ใช้3เท่าพร้อมกับลดการดูดซึมปราณลง3เท่านอกจากนี้ยังมอบทักษะพิเศษย่างก้าวเก้าเทวาให้ผู้ที่ครอบครอง ในอดีตมันนั้นมีความเร็วเพียง2เท่านั้นแต่ในตอนนี้ความเร็วของมันเพิ่มขึ้นมาอีก1เท่าแล้วชิงสุยรู้สึกมีความสุขอย่างมากย่างก้าวเก้าเทวา สามารถเคลื่อนย้ายไปข้างหน้าในระยะ 800,000 ลี้ได้ในทันทีนอกจากนี้ยังสามารถใช้ได้8ครั้งใน1วันนอกจากนี้ยังสามารถเคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆได้ในรัศมี50เมตรโดยไร้ข้อผูกมัด ชิงสุยรู้สึกดีใจอย่างมากในตอนนี้ความเร็วเป็นสิ่งที่เขาต้องการอย่างมากมีสามารถใช้ในการหลบหนีและผสานการจู่โจมได้อย่างมากมายมันนั้นเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากกว่าความแข็งแกร่งในตอนนี้ ในตอนนี้ความเร็วของเขานั้นแตกต่างจากก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ